สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับบริษัท ยู ซี ไอ Media จำกัด เสนอ รายการจุดประกายผู้หญิง ช่วงที่หนึ่ง สนับสนุนโดย ยู ซี ไอ Set Top Box กล่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบกันเช่นเคยในรายการจุดประกายผู้หญิงกับดิฉันกุ้งปนัดดารักษาแก้วค่ะ
ค่ะและดิฉันหนูนาบงกฎศรีมังคลาค่ะวันนี้มีคำถามมาเรียนถามคุณกุ้งนะคะต้องบอกว่าเมื่อเราเตรียมเอกสารที่สำหรับไปยื่นเพื่อขอแลกซื้อกล่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอลแล้ว
ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นค่ะคุณผู้ชมเราต้องทำยังไงต่อไปคะคุณกุ้ง
ง่ายๆค่ะพี่หนูนาเพียงแค่เดินเข้าไปนะคะตามร้านค้าที่ร่วมโครงการค่ะแล้วก็เลือกหากล่องทีวีดิจิตอลนะคะอย่างน้อยนะคะควรจะต้องมีปุ่มเปิดปิดนะคะที่สำคัญอีกอย่างค่ะควรจะเลือกที่มีจอ แอล อี ดี นะคะเพื่อบอกเลขช่องได้และอีกอย่างนะคะที่สำคัญก็คือควรเลือกที่มีปุ่มเลื่อนช่องนะคะสามารถเลือกปรับเปลี่ยนช่องได้เมื่อเวลารีโมทหายค่ะเมื่อคุณได้กล่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอลมาแล้วนะคะคุณก็นำไปพร้อมกับคูปองและหลักฐานไปให้เจ้าหน้าที่ของร้านค้าเจ้าหน้าที่ร้านค้านะคะก็จะทำการตรวจสอบหลักฐานพร้อมกับสแกนบาร์โค้ดและอ้างอิงข้อมูลไปถึงกรมการปกครองค่ะว่าคุณจะได้รับสิทธินั้นไหมถ้าตรวจสอบแล้วคุณได้รับสิทธิ์ก็สามารถแลกซื้อกล่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอลได้เลยค่ะ
แค่นี้เองเหรอคะคุณกุ้ง
ใช่ค่ะพี่หนูนาแต่อีกนิดนึงนะคะสำหรับกล่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอลจะต้องมีการรับประกันนานถึงสองปีนะคะและถ้าเครื่องเสียภายในหนึ่งเดือนทางร้านจะต้องเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้ทันทีค่ะและสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่มีคูปองทีวีดิจิตอลอยู่ในมือสามารถนำมาแลกรับกล่อง ยู ซี ไอ Set Top Box ได้ฟรีค่ะตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะคะหรือสามารถนำไปแลกได้ที่ Big C ทุกสาขาค่ะ
แต่ช่วงหน้าคุณผู้ชมอย่าเพิ่งไปไหนนะคะเพราะพี่หนูนามีเคล็ดลับความงามมาฝากคุณผู้ชมและก็คุณกุ้งด้วยนะคะ
ค่ะแต่ช่วงนี้เราพักกันสักครู่ก่อนค่ะ
ราฟรองเซ่ เอ็กซ์ตร้าพาเซนตราเซรั่ม นวัตกรรมของเซรั่มช่วยปรับสภาพผิว เพื่อสุขภาพผิวที่ดีบนใบหน้า by ราฟองเซ่
นิรภัยโคราชจากปภแปดแปดวสอง มีผู้ป่วยฉุกเฉินต้องการรถพยาบาลด่วนครับ
นิรภัยโคราช รับทราบ
เราเป็นมากกว่าวิทยุสื่อสาร บริษัท ยู ซี ไอ คอร์ปอเรชั่น จำกัด
จุดประกายผู้หญิง สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ราฟรองเซ่เสน่ห์ความงามเหนือกาลเวลา
กลับเข้ามาสู่ช่วงจุดประกายผิวกันค่ะ และวันนี้พี่หนูนาก็จะนำเคล็ดลับความงามมาฝากคุณผู้ชมเหมือนเช่นเคยค่ะ
สำหรับในช่วงนี้นะคะคุณกุ้งพี่หนูนาจะเน้นในเรื่องผิวที่ลำคอของเรา เราปั๊มครีมหรือเซรั่มนะคะมาที่ลำคอของเราแล้วก็ใช้วิธีการลิฟต์ขึ้นนะคุณกุ้ง จากไหปลาร้าเนี่ยขึ้นไปแบบนี้ค่ะ ขึ้นมาที่คางแล้วก็ไปที่ใบหู ขึ้นอย่างนี้เลยนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ดึงที่ใบหู กดน้ำหนักมือลงเล็กน้อย เพื่อเป็นการยกกระชับและช่วยในการ lifting ผิวที่ลำคอให้กับเราด้วย แต่อีกเคล็ดลับหนึ่งทำเป็นประจำทุกสัปดาห์ค่ะ คือการสครับผิวที่ลำคอด้วยมาร์คทองคำค่ะคุณกุ้ง
อืมค่ะ มาร์คทองคำนี่สามารถทำที่คอได้ด้วยนะคะ
ใช่แล้วนะคะ หน้าตึงคอตึงไปด้วยนะคะ ดูเด็กทั้งหน้าแล้วก็ลำคอเราค่ะ
ค่ะ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะคะ และตอนนี้ค่ะผลิตภัณฑ์ความงามราฟองเซ่เปิดรับสมัครตัวแทนจำหน่ายอยู่นะคะ สามารถติดต่อสอบถามมาได้ตามหมายเลขโทรศัพท์ข้างล่างนี้เลยค่ะ
หรือดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะที่ Facebook ราฟองเซ่ประเทศไทยค่ะ ขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรจากร้าน My Mom Made ค่ะ
สมาร์ทบอมผู้ผลิตสื่อวิทยุคุณภาพทั่วประเทศ
นิตยสารโค
ยู ซี ไอ Set Top Box กล่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอล
บริษัท ยู ซี ไอ Corporation จำกัด ตัวแทนจำหน่ายวิทยุสื่อสาร โมโตโรล่า
ผลิตภัณฑ์ความงามราฟองเซ่เสน่ห์ความงามเหนือกาลเวลาค่ะ
เสน่ห์ความงามเหนือกาลเวลาค่ะ
เวลาของเราหมดลงอีกแล้วค่ะ กลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่ในคราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ